นมัสการค่ะปู่
อ๋อเจริญพรเจริญพร
เอ้ยเนาะดีใจเนาะค่ะปู่โทรมา หนาวอยู่บ่ปู่ค่ะตอนนี้หรือจั่งใดเบาบางหรือยังความหนาวนี่
โอ้ยบ่ได้เบาบางแล้วมันสิหนักหนาไปเลยเดี๋ยวพวกมันหนาวยังมาเช้า
ห่วยห่วย
เย็นจ่อยๆรุ่นแล้ว
ห่วย
มันดิ เพราะว่าวันที่ฮอดวันที่แปดที่ที่เก้าคนนี้เขาว่าหนาว
โอ้ยนี่คือว่าจั่งซั้นเนาะ
ไปฮอด เขาว่าว่า
เนาะ
เขาว่าแล้ว น้ำเขามันในกุดมันกุดลงปูนกุดน้อยห้องพอดีมันก็บ่หนาวแล้วมันก็อุ่นยุ่นละแต่ว่ามันออกน้ำมาเช้าไปมันก็เย็นจ่อยละ
เนาะ ก็ก็ เนาะคือสิเย็นเท้าเย็นหยังหาถุงเท้าใส่เนาะค่ะปู่เนาะ
ออกนอกกุดไป
ผู้เฒ่า
ในกุดมันเป็นหยังดอกโอ้ยกูบ่ใช่ดอกของเจ้า
บ่
ใช่ดอกบ่ใช่อย่างเงี้ยมันคนที่เป็นหนาว ก็สิบ่ต้องอดทนปานนั้นก็ มันก็หนาวบ่โดนดอกมันหนาว
<laughs>
หนาวจริงๆก็บ่เกิน
หนาวบ่โดนจั่งใดเขาว่าปีนี้มันหนาวดนนี่เขาว่า ปีนี้สิหนาวนาน
มันคือเมืองเลยกับเจ้า
บัดนี้ก็
เมืองเลยกับเจ้าก็หนาว
เมืองเลยจั่งหนาวติ
ตอนใดอยู่อ๋อตอน
บ้านติดภูติดเขาติดน้ำนี่มันหนาวแท้ๆนี่เนาะ
ตอนใด อืม
เอ้า
อยู่ในน้ำแท้ๆหลวงปู่ว่าอันซุมอยู่แพ้เขาเจ้าบ่หนาวเขาเจ้าก็อยู่ได้อยู่ซุมอยู่แพ้เขาเจ้าบ่หนาวดอกเขาเจ้าอันว่า
นะ
ว่ามัน
ฝันฝันของปู่นี่บู๊ยงวดว่างั้นแหม งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยเนาะค่ะ ฝัน
มันก็เสียอยู่มันเอาแปลได้
เนี่ย ฝันมื้อท้าย
ปิ๊ง
ท้ายๆมื้อเลขออก ฝันที่สามของปู่ ฝันว่าเหยียบปิงไหม เหยียบปิง
เอานิ้วหานิ้วเหยียบไว้หลวงปู่ว่าบ่ได้เอากลางตีนเอานิ้วหานิ้วนี่เหยียบปิงไว้ว่าปิงอยู่ขวางนิ้วมองนิ้วคือตีนนั่น
จ้ะ
หลวงปู่ว่ามันเป็นหลวงปู่ได้ตีเป็นอันปิงเป็นแปด ห้านิ้วน่ะเป็นหาอยู่แล้วแต่ว่ามันนั่น อันผู้ของเจ้าแปลเป็นหาหนึ่งก็มีว่าปิงมีตัวเดียวเนี้ยขีดนิ้วมันก็เลขหนึ่งก็จะว่าที่
อืม
ก็เจ้าก็เลยตีเป็นหาหนึ่งกับหาแปดก็เลยซื้อถือกันเนาะ ก็เลยเพราะว่า มันนั่นเหยียบ ปิงเนี่ยมันอยู่ทางขวาง พวกตีนก็เหยียบนู่นซี่ตีนก็เหยียบไปจังซี่นะบ่ได้อยู่กลางตีนหลวงปู่ว่า เอามันก็เหยียบจังซั่น
ปิง ปิงตัวเดียวดิเนาะค่ะปู่เนาะแม่นบ่
ปิงตัวเดียวเออก็ปิงตัวเดียวนั่นน่ะ
โอ้ยปิงตัวเดียว ปิงตัว
มันยาวคือเลขหนึ่งก็เจ้าว่า
อืม ที่จริงอะ
ผู้ก็เจ้าเก่งนะ
ที่จริงอะนิ้วเท้าเนาะค่ะห้านิ้วปิงหนึ่งตัว ตีได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งกับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเท่านั้นดิ จริงๆแล้ว เนาะเสียดายแต่ว่า
ก็คนก็
มีคน
เพราะว่าหลวงปู่ว่ามันอยู่ล่างนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ใต้ตีนได้บางทีหรอก
ล่างอีหลีเนาะค่ะปู่เนาะออกห้าหนึ่ง
เออเลขล่างนะครับเพราะว่าตีนเนี่ยมันอยู่ใต้ตีนเพราะว่ามันเป็น มันต้องเป็นเลขล่างแน่นอนได้บางทีหลวงปู่ว่า
เนาะ
หา หลวงปู่ก็ว่าหาแปดนะเพราะว่าตีเป็นปิงเป็นแปดเนาะเพราะว่าปิงมันตัวเดียวโอ้โหจุหันมัน
จ้ะ
อ่าคู่เด็กเขาเจ้าก็ตีว่าหาหนึ่งกับหาแปดนะว่าเขาเจ้าซื้อสีอื่นเขาเจ้าตีสองตัวผู้เขาเจ้ากันดวงดีว่า
บัดนี้เอาเนาะบัดนี้เฮาเฮาก็ตีตรงตัวแล้วเนาะปิงก็แปดนิ้วเท้าก็ห้าเนาะค่ะปู่เนาะนี่
ผู้เจ้าดวงดี อืมตีตรงตัวแหละผู้ ผู้เขาเจ้าดวงดีเขาเจ้าตีสองตัวตีหาหนึ่งกับหาแปด เพราะว่าตีตัวเดียว
บัด จ้ะ ก็ตีได้ห้าหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง กับแปดห้าเท่านั้นล่ะ
เพราะ
แม่นบ่
เออเพราะว่ามันตัวเลขปิงเนี่ยมันยาวคือเลขหนึ่งก็เจ้าว่า ผู้เขาเจ้าว่าดวงดีว่าเขาเจ้าตีเป็นกัน
อืม มื้อนั้นก็ว่าสิมื้อนั้นโจก็ว่าสิเขียนให้
ก็มีคนตีน้ำโยก็
เอฟ ซี อยู่ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งบ่ซั่น ก็เลยบ่เขียนนะ
ผู้เขาเจ้าอัน พอเขียนเขาเจ้าก็ตีได้คือเก่ากันผู้เก่ง
เนาะ
เออกับอันผู้ผู้เจ้าอันนี้พอเขียนเขาเจ้าก็ติดน้ำผู้เจ้าติดลอตเตอรี่อย่างดังอยู่สุพรรณก็มีอยู่เขา เราก็ฟังอยู่เรา เราฟังแล้วมันเราก็ตีของเราเอง นี่นะ
จ้ะเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เดะล่ะค่ะปู่เพิ่นว่า
เพราะว่าเราอะไร
แปดหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งแปดนี่ล่ะ อยู่ในอั่นคอมเมนต์นั่นมันมีอยู่
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตีมาอยู่
เออบางคนมันก็จะตีกันนะ
ฝันแม่นปู่ฝันแม่นแม่นเนาะค่ะฝันแม่นแต่ว่าเราก็
มัน มันก็มันก็
ตีบ่บ่ถูกก็บ่เป็นหยังก็เว้าเพิ่นฟังเอาหาเพิ่นผู้ใดนำเนาะค่ะปู่เนาะ
มัน อาพาเพิ่นพูด เจ้าดวงดีสีเป็นสีเป็นนะหลวงปู่ก็ว่าแล้วประกันว่าของตีแม่นดอกไอ้พี่ยาหน้าเอาตีเอามัน บางคนมันก็บ่ตีเนี่ยครับ อย่างแน่แล้วก็ที่ปิงกับนิ้วตีนซื่อมันก็ว่า
เนาะ
อันมันมันมีเก้ามีอย่างดอกมันมีแนวตีนหานิ้วกับปิงตัวเดียวนั่น
อันนี้ก็อันนี้ก็คือฝันหนึ่งฝันฝันที่สามที่เพิ่นมาเน้นย้ำให้ฝันที่หนึ่งนี่ก็
เท่านั้นละ เออ
ไปตัดกอไผ่เนาะกอไผ่มันก็เป็นยาวๆมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแหมอันฝันแรกนี่ กอไผ่นี่ตัดออกมาแล้วอ่ากอไผ่กลายเป็นงัวสองตัว งัวสองตัวดึงเชือกเส้นเดียวกัน เด็กผู้ชายห้าคน มาดึงงัวไปนำกันเนาะค่ะเด็กผู้ชายห้าคน เนี่ยมาตั้งแต่ฝันหนึ่งเลยที่นี่ เนี่ย
เออมันเพิ่งสิมาแต่ฝันหนึ่งอะแหละมันจะเป็นมันมีหาอยู่
จ้ะ
เด็กน้อย
มีเออเด็กห้าคนเชือกเส้นเดียวที่ดึงงัวเนาะค่ะปู่เนาะแล้วก็ไม้ไผ่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแหมมันก็เป็นสั้นเนาะโอ้ยนี่แหม เขาก็ไปแปลใส่ไป
มันก็
จังซั่นเอ้าก็บ่เป็นหยังเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นคิดได้เพิ่นก็สิเอาเป็นคือว่านั่นล่ะ
อืม
ความฝันของปู่ปู่ฝันแม่นเด้อ
อืม ก็
แปดสามนั่นฝันว่าเป็ดเนี่ยแปดมาทันทีเลยปู่ได้ยานี่คันฝันว่ามีเป็ด เป็ดมานี่โอ้ยแปดมาทันทีเลยแปดตัวเดียวนี่การันตีเลยเนาะปู่เนาะ
เรื่องสีเราคันฝันว่าเคยเวทคือฝันฝันเห็นนกหลวงปู่ฝันเห็นนกหกมีทันทีมีหกทันทีแหละหกมีเลย
เป็ด ฝัน
ต้องมีหกทันที
ฝันเห็นงัว
จะหกนี่หรอ
<coughs> ฝันเห็นงัวสี่ก็บ่มาเนาะค่ะปู่เนาะพู้นน่ะไปอั่นธกสไปอิหยังพู้นน่ะสี่เก้าไปออกทางพุ่นแหม
ทีมว่า อืม ทุกผู้ฝันมากคนที่ฝันมันจะเป็นเลขเลขไงเลขรัฐบาลไทย
มา จ้ะบัดนี้
ส่วนมาก
บัดนี้ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะเมื่อคืนปู่ฝันแล้วบ่ค่ะหรือจั่งใด
มันอยู่ฝันนั้นเป็นนั่น เอาฝันแปลกๆฝันอยู่แต่ว่าฝันแปลกๆมันมันเลขว่าให้มันเอียงคือเรียกว่า ฝันแนวนี้มันมันแปลกๆก็เลยว่า อาม กับพี่แกนั่งหมดแล้วว่าคือว่าที่ เขาก็เลยไปฝันเนาะมันก็ว่าอะไรนั่นแต่ว่า
จ้า
ก็ฝันไปอยู่ ฝันก่อนที่แกล้งละฝัน เอาคนผู้ชาย เอาอัน ยาสูบมาให้ยาวันเดอร์แดงนี่ล่ะยาซองนี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะ ตัวมือมันก็สิมีบ่มีก็อาจสิบ่รู้จักเนาะ
วันเดอร์แดง
แต่กี้ก็มีหลาย เออวันเดอร์แดงเนี่ยมัน
ยาสูบ
มันหนึ่งซองสีแดงๆเบิด มันบ่มีมันบ่ลายคือ มันบ่เป็นนั่นคือมันแดงครึ่งๆเลยซองมันนั่น
จ้ะวันเดอร์แดงเป็นยาบุหรี่ยาสูบเป็นม้วนแล้วแม่นบ่
ก็ยาซองน้ำด้านค้าเขาขายนั่นล่ะ
จ้ะ
อืมซองนั่นล่ะโอ้ก็เลย เขามาให้หลวงปู่ผู้ถามว่าได้สูบหลวงปู่สูบยาเป็นว่าท่านเออสูบอยู่ห่างว่าหลายดอกมื้อละสองสามม้วนก็เลยเอาที่ก็เลย แกะมาให้แกะแกะสูบน่ะมาให้หลวงปู่ม้วนนึงเอาลองมึงด้วยท่านหลวงปู่ก็ลองไปสูบไปก็เล่น บ่ว่าดอกสูบไปครึ่งนึงหลวงปู่เลยดึงทิม บัดนี้เขาเลยแกะมาอีกม้วนนึงอีกเอาอีกลองลองอีกเดี๋ยวเลยว่าท่านเขาก็เลยหลวงปู่ก็เลยสูบอีก ก็สูบซ้ำเก่าละพอพอเครื่องม้วนเราก็เลยดึงทิมอีก อ้าว มันแบบบอกกัน บอกผู้ซื้อเอายามาให้หลวงปู่มันว่าว่าคือแกออกยากแต่ยาเนี่ยว่าซั่นมันก็เลย สีก ซองนั่นล่ะออกคำนั้นกว้าง สีก ขั้วออกคำนั้นกว้าง สีกออกซอง วางไว้ พอสีกซองออกมา ผัดมีปลาตัวหนึ่งตัวน้อยซ้ำปลา กัดซ้ำปลาซิวบ้านเฮานี่ล่ะออกมาจากซองยาสูบนะ ปลาน่ะ เอาหมดตุน
อืม
แต่ว่ามันตายแล้ว เอามันไม่หลวงปู่ก็แล้วเอามันไม่ปลาได้จังไดในซองยาสูบในบางสิ่งมันมันมันมาอยู่ในนี่ได้จังได มันตายแล้วเอา ผมว่านี่แหละบริษัทเขาเฮ็ดมาใหม่เขาเฮ็ดมาแถมตัวหลวงปู่ว่าซั่นอ้าวแม่นบ่
<laughs>
เออแปลกแต่แล้วบางทีมาแถมจังได๋แถมซื้อยาสูบแถมปลาตัวนึงมันเปรียบได้
ปลาตายพร้อม
มาตายแล้วแต่ว่า เออสร้างหัวต่อหลวงปู่ได้บางทีเราก็สร้างหัว ก็บ่ได้ว่าสิเอาไปกินมาอย่างมันตัวน้อยถ้าปลากัดนี่ล่ะมันก็ก็เอ้า มันได้ถามหลวงปู่ว่าซั่น หลวงปู่ มันเลยจากม้วนบ่เนี่ยอ๋อว่าซั่น เอ้า ยาซองหนึ่งมียี่สิบม้วนสูบเอาดึกถิ่มสองม้วนก็เสียอยู่สิบแปดม้วนเท่านั้นได้หันเลยว่าเลยสิดอกว่า
จ้ะ
ที่ว่านบ่ ว่านบ่รู้จักว่าท่านเอารู้จักอยู่ก็เคยสูบเรือซองก็เลยว่าสิดอกมันก็เหลือสิบแปดม้วนได้หันตัวตัวเลยว่าสิดอก ไอ้ จำได้ตัวหลวงปู่ท่านอ๋อจำได้ยุ่นแล้วอัน เหลือสิบแปดม้วนเท่าแล้วแล้วก็เลยวางที่หลวงปู่ก็เลยวางที่ก็เลยมันก็วางแกสูบไปดอกผมไปกลับก็ได้บ่ไหนว่าท่านว่าเอ้า จักไผผมบ่จักเขาดอก ผู้ชายนั่นแหละ แต่ ผัดไปเลยเอา ผัดบ่ทันข้าวแล้วก็ตีสี่ตีห้านี่แจ้งหรอไม่ นี่แจ้งต้นว่า ฮะ ก็ ฝันนี่แต่ว่า มัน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 ก็รู้อยู่ว่ามันสีกซองออกมันว่าเนี่ยเฮ็ดแบบนี้ก็ออกง่ายท่านว่าก็ก็ออกว่าท่าน เออมันออกออกมันบอกว่าเลขสิออกนี่มันก็บอกว่าเลขสิออกเลยดอกมันว่าว่า ความหมายของมันก็สิว่าสีกจะสีกซองออกพ่วงไงยาสูบก็สิออกง่ายสินะก็คิดสิว่ามันจังได๋ มาแปลกว่ามีป่าอยู่ในหันแหละ
ก็
อันใจสูบมันบ่ได้แปลกคนใดดอก
บาดนี้
มันแปลกตรงว่าป่าเนี่ยมันอยู่ใน
เนาะ
เออป่ามันอยู่ในซองยาสูบ
ตีหยังล่ะฮึค่ะปู่บัดนี้
ตัวนึง
เฮาตีแบบใดล่ะบัดนี้
เลขมันบ่เคยออกคำหาบมันหามมาโดนแล้วยมปู่ยามมันออกคำหาบคำหามคนคนก็มียอมตีหลวงปู่อยู่ปู่แล้วเคยเพิ่นถือน้ำล่ะถือหาหนึ่งน้ำหันว่าก็
จ้ะ
เอาตีว่า
เพิ่น
ปลาเนี่ยก็เป็นแปด ยาสูบก็เลยสิบแปดม้วนก็เดือแปดหนึ่งแปดระวังสิ
แปดหนึ่งแปด
หรือว่า เออหรือว่าสั้นกับแปดสองแปดเพราะว่ายาสูบหลวงปู่สูบมาสองม้วน เออแปดสองแปดระวังเสียสองตัวเนี่ยระวังเสีย
แปดหนึ่งแปดเนาะ
อันอาจเป็นเลข เออแล้วอาจจะเป็นเลขหามก็ได้ระวังสิว่าเราบอกว่าแต่ เราแปลว่า
จ้ะ
เราแปลแม่นแต่ก็เราแปลถือเรื่อยหลวงปู่ฝันเราแปลถือประจำละแต่ว่าตัวนี้มันถือเป็นจังไดตลอดว่ามันเป็นเลขขึ้นมาอย่างตลอดว่าหลวงปู่ก็ บอกท่านเด็กฟันธงปันทับกว่านั้นดอกบอกไปฟังก็เสีย
จ้ะแปดหนึ่งแปดสามตัวบ่ค่ะปู่
มันเป็น เออแปดหนึ่งแปดแล้วบางทีเราสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ออกมาแปดหนึ่งแปดแล้วสิหาไว้อยู่มัน
แปดหนึ่งแปด
เพราะว่ามันจะเป็นเลข
บัดนี้กับ
มันจะเป็นเลขมันจะเป็น
กับอิหยัง
มันจะเป็นเลขบน
กับอิหยังบัดนี้กับแปดสองแปด
อืมนั่นละสองตัวแล้วแปดสองแปดตัวร้องมันแล้วมา มันจะเป็นเลขบนมันจะเป็นเลขบนแล้วว่า
สองตัวก็
เพราะว่า
สองตัวกับแปดหนึ่ง
อืมแปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งหรือหนึ่งแปด
เอาแล้วแต่ แล้วแต่ที่ว่าจังไดแล้วแต่แปดแปดหนึ่งก็สิก็แล้วแต่หนึ่งแปดแปดแล้วแต่
บ่แม่น หมาย หมายถึงสองตัวหลักแปดแปดนี้อยู่หลักไหนปู่
ว่าหลักใดกำหนดบ่ได้แล้วเพราะว่า เอาบ่รู้จักเนาะเอาปันทั้งนั้นเอาจะกำหนดบ่ได้หรอกว่าหลักใดแต่ว่ามันจะเป็นเลขบนของกูว่า
กันเป็นเลขบนเอ้าคันสั่นกันหนึ่งแปดบ่
เออบนเลขบนเลขบนถ้ามันมันมันเป็นเลขมันเป็นเลขบน
หนึ่ง สอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันสิ มันเอาไว้ทั้งแค่ คือปิงอยู่หลวงปู่เหยียบว่างั้นล่ะงวดว่านมาเพราะว่าหลวงปู่ต้องเป็นเลขล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหาไม่ต้องล่างหามีอยู่แล้วเพราะว่า มันอยู่ใต้ตีนหลวงปู่ว่าสิใต้งามตีนมันอยู่งามตีน
ตัดก็
มันจะต่ำ
ค่ะจันตัดก็มีหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะปู่เนาะแล้วก็แปดสองมันบ่
มันต้องเป็นเลขล่าง
แล้วก็แปดสองเนาะอืม
อืมแปดสองลองดู อืม
แล้วก็
สองแปดเป็นอย่างนั้นเท่านั้น
สองแปด เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งปลาตายก็สิแปดศูนย์
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ ว่าละมัน แล้วแต่คนที่แปลไปหลวงปู่ก็ว่าอยากแปลไปหลายตัว อาจจะแปลว่าถือก็บอกว่าถือละ มันเป็นสั้น
ปลาตายหนึ่งตัว
ผู้ใดคิด ผู้ใดที่คิดว่าจะได้ก็ ใครก็เจ้าแปลเอานะโยมนะว่าว่าถ้าแปลว่าถือใครก็เจ้าพิจารณาเอาน้องว่ามันไม่เรียก
อ่ะ แปด อ่ะแปดศูนย์น้ำตัวหนึ่งอ่ะว่าเป็นหยังดอกเขียนเขียนให้เพิ่นโลด
หานมัน หานมันเรียก เออหานมันเรียกหานบ่แม่นก็เรียกจังไดเนาะพระฝันเนาะ
จ้ะ
หาน มันก็บ่ได้ฟันธงว่ามันแม่น
เอ้ย
แม่นดอกเอาบอกให้ฟัง
เนาะ
เออบอกให้ฟังว่ามันคือบ่มันเป็นจังไดมัน
รัฐบาลไทยเด้อของปู่
เอาเป็นรัฐบาลไทยแล้วมันมันมักสิออกเลขไทยหลวงปู่ฝันมันบ่เคยออกไปออกเลขลาวเลขลิ้วดอกว่าก็แล้วแต่คนเนาะ
เน้น แม่น คิดว่าบนเนาะ เพราะว่ามันอยู่เทิงๆ
อืมจิต มันอยู่เทิงเตียงมันอยู่เทิงแค่มันคิดว่าจะเป็นบน
ฝันต่องวด ฝันต่องวดเลย
มันนี่เป็นเลขบน
เน้นที่หนึ่งแปด จ้ะ
อืมนั่นแหละหามันแม่นหามันบ่ได้ออกหามหาหามโดนแล้วเรียกหามบ่ออกหามหาหามงวดนี่
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ
แต่ว่า
เอฟ ซี เด้อ บุหรี่มันก็เป็น
อืมหามัน
บุหรี่มันก็เป็นอันอันอันเดียวคือหนึ่งนี่ล่ะบุหรี่ก็ได้
อืมเพราะว่าเป็นเลขอายาสูบมันก็เป็นกรอบคือเลขหนึ่งเนาะ
อืม มันก็เหลือสิบแปดม้วน เหลือสิบแปดม้วนปลาก็มีแปดโอ้
อืม
ชัดเจนหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
มันก็เอออาจจะเป็น
ปูสูบไปสองม้วน
อาจ อืม
สูบไปสองม้วน
เอาถิ่มไปสองม้วน
ก็สองแปดสองหนึ่งไปสิบ่ฮะ สองแปดสองหนึ่ง
บ่ละสองหนึ่งบ่ออกหรอกเอาแปดหนึ่งกับแปดสองนั่นละ
บ่ เออเอา
สองตัวนั่นละ
เออเอา
อืมบ่ต้องเอาหลายตัวหรอกมันหลายตัวผู้ที่แปลเป็นยังไงก็แล้วแต่
<laughs> ก็จังซั่นแล้วล่ะว่างั้น <laughs> ว่างั้นก็หนึ่งห้าบ่เอาบ่ปู่บ่บ่มันหลายโตเพิ่นว่า
เออก็แล้วแต่ก็โยมผู้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าแปลสิก็มีเขาบอกไปเขาเจ้าบ่ซื้อก็มีดอก
อืม
ตั้งแต่ว่าเขาเจ้าบ่มาเขาเจ้าบ่ซื้อก็มีตั้งแต่เขาเจ้าเขาเจ้าแปลเอาก็มีหาเขาเจ้าแปลแม่นเจ้าของ
จ้ะฝันแม่นแม่นปู่ก็ได้เนาะ
อืมเอา
ฝันแม่นอีหลีล่ะ
อ่ามันมัน อ่ามันนั่นแม่นหามันบ่แม่นก็บ่ได้ฟันธงดอกหลวงปู่ก็ได้บอกให้ฟัง
จ้ะ
เออพิจารณาเอาญาติโยมก็ได้หาต่องวดว่าจะฝันเนาะมันก็หลายเดือนโดนเป็น ครึ่งเดือนพุ่นเนาะ
จ้ะ
อืมหาหามันฝันไหมหามันยังได้ปีใหม่น่ะ
อันนี้ต่องวด จ้ะ
พิจารณาเอา
จ้ะ
อ่านฝันไหม
ไผ ไผชอบเอาไปเพื่อนบ้านก็เอาไปแล้วเด้อ เอฟ ซี แต่ปู่มักปู่นี่บ่รู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ปู่นี่ไปแต่รัฐบาลไทยอย่างเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม แต่วันไทยอย่างเดียว
จ้ะ เอาบัดนี้ได้เวลาอวยพรให้
อืม
เอฟ ซี นะคะปู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อพิจารณาเอาพิจารณาพิจารณาเอาละอันว่าแม่นบ่ได้ฟันธงดอกเด้อเออนั่นแหละรอปีจักหน่อยพุทธาฝันใหม่
จ้ะ
นั่นแหละเอา
ค่ะ ค่ะปู่ กราบขอบพระคุณกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า อ่าเจริญพรเจริญพร
จ้ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เนาะค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะงวดนี้ ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเนาะค่ะปีใหม่แล้ว ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆให้ร่ำให้รวย ตลอดปีรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ